Oh, you're so amazing, you make me feel alright. The temperature's rising, take me for a ride. Oh, it's so amazing, we got the chemistry. Regular highs when you give me ecstasy. Yeah.
ครับผมวันนี้นะครับกลับมาทดสอบรถกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ และข้างๆผมเลย เอ สองร้อย ใหม่เป็นตัว Facelift ปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ จะมีอะไรใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันดูนะครับ ทั้งตัวที่ใส่เข้ามาเพิ่ม หรือว่ามีตัวไหนถอดออกไปบ้างนะครับ และการขับขี่ในวันนี้นะครับ เราจะขับขี่ไปถึงหัวหินกันเลยนะครับ เรียกว่าเส้นทางประมาณร้อยกว่ากิโล ดังนั้นเราจะได้รู้ว่าอัตราการกินน้ำมัน หรือว่าอัตราเร่งต่างๆ ช่วงล่างของเขาเป็นไงครับก่อนที่เราจะดูรถรอบๆนะครับ ว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบการขับขี่กันก่อนครับ ครับผมเราก็อยู่ในรถกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องเดินทางกันแล้ว และรถคันนี้นะครับ เอ สองร้อย คันนี้ถือว่าเป็นรถทดสอบที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นคันที่ใหม่ที่สุดสำหรับผมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่านี่ครับดูจากเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่สองกิโลเท่านั้นนะครับ อ่ะเราจะไปกันแล้วเราก็ประเดิมเลยครับ นี่ แกะสติ๊กเกอร์นี่ ถือว่าเป็นรถที่ใหม่ที่สุดในการทดสอบทุกๆครั้งของผมเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะ เราเดินทางกันแล้วครับ
Old home videos, the tears flowing and I'm sipping slow. Wishing it was this easy to press rewind. I'm watching old home videos, the tears flowing and I'm sipping slow. Wishing it was this easy to press rewind. I'm watching old home videos, the tears flowing and I'm sipping slow. Wishing it was this easy to press rewind. I'm watching old home videos, the tears flowing and I'm sipping slow. Wishing it was this easy to press rewind.
ครับผม อ่ะ เราก็ขับกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมอยู่ ก็เป็น หนึ่งจุดสาม ลิตร สี่สูบ ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้ากับแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ เกียร์เจ็ดสปีด ก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ใครๆนะก็รู้สึกว่า เอ้ย เครื่องยนต์มันเล็กหรือเปล่า จะขับขี่แล้วมันจะสนุกสนานไหม ผมบอกได้เลยนะว่าถ้าคุณได้ทดสอบนะครับกับเครื่องยนต์ตัวนี้ มันดูเป็นบล็อกเล็กนะ แต่ว่าม้าเนี่ยไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ เนี่ยเราจังหวะรถคันหน้าช้า อ่ะ เราเร่งแซงตามคันขวาไป เนี่ย แป๊บเดียว หนึ่งร้อยสิบ ละ คือแซงพ้นอย่างสบายๆเลย ผมมองว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มันดูมีความพอดีกับตัวรถคันนี้มากๆเลยนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดสาม ให้ทั้งอัตราการประหยัดที่ดี และก็แรงบิดที่ดี เราค่อยๆเติมคันเร่งเนี่ย รถมันดึงไปละ พอได้รอบของเขา เทอร์โบทำงานปุ๊บ โอ้เนี่ยแป๊บหนึ่ง เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ คือไปแบบง่ายๆเลยนะครับ แล้วพวงมาลัยเนี่ยถือว่าควบคุมได้ง่ายนะครับ ช่วงล่างก็ต้องบอกว่าเขาอะเซตมาให้ค่อนข้างแข็งนะครับ คือถ้าคุณนั่งแถวหลังจะรู้สึกได้เลยกับความแข็งเวลาวิ่งในเมืองนะครับ แต่พอนอกเมืองอะมันมีความพอดีมากกว่านะครับ พอนอกเมืองความเร็วสูงตัวรถที่มันมีความแข็งอะมันจะทำให้เราขับขี่ง่ายแล้วมันดู firm นะครับ คือเมื่อกี้ถามน้องที่เป็นช่างภาพที่นั่งด้านหลังนะครับ เขาก็ยังบอกว่า เอ้ย รถพอมันมีความแข็งวิ่งนอกเมืองเนี่ย ขึ้นคอสะพานเปลี่ยนเลนต่างๆ รถมันให้ความนิ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็แลกกันนะครับ คือเราวิ่งในเมืองมันอาจจะรู้สึกตึงตังไปหน่อยนึง แต่ว่าพอวิ่งนอกเมืองอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันมีความพอดี ขับขี่ง่าย พวงมาลัยควบคุมแบบเนี่ยเปลี่ยนเลนปุ๊บ มันเปลี่ยนเลนแบบง่ายๆนะครับ คือรถมันมีความคล่องตัวมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดดีจุดหนึ่งนะครับสำหรับช่วงล่างที่แข็ง แต่ก็มันอาจจะต้องแลกมาด้วยความนุ่มนวลหายไปในการใช้ชีวิตในเมืองนะครับ และในส่วนของการเก็บเสียงก็ต้องบอกว่าเก็บได้ดีพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับในกลุ่มเดียวกันเสียงพื้นอันนี้เป็นเสียงพื้นยางมะตอยนะครับ ตอนนี้วิ่งประมาณ เก้าสิบ คือจากพื้นดังขึ้นมาที่ตัวรถ ถือว่าดังพอสมควรนะครับ แต่เสียงลมเงียบเลย อันนี้ถือว่าดีครับสำหรับเสียงลมนะที่ปะทะตัวรถ เพราะด้วยตัวรถที่มันออกแบบมาให้ดูค่อนข้างเตี้ยนะครับ การต้านลมก็น้อยลง แต่ว่าเสียงพื้นถนนบ้านเราต้องยอมรับนะครับ ว่ามันมีเสียงสะท้านขึ้นมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ แล้วสำหรับตัว A class ถ้าเทียบกับ C กับ E เนี่ยแน่นอนว่าตัว C กับ E เนี่ยก็ต้องดีกว่านะครับ ตัวนี้มันมีเสียงที่เล็ดลอดเข้ามาเยอะกว่าครับ แล้วสำหรับ เอ สองร้อย คันนี้นะครับ ก็มีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันนะครับ ปรับง่ายๆนะครับ Dynamic ตรงนี้นะครับ พอกดปุ๊บ มันก็จะเริ่มต้นที่ Comfort ส่วนใหญ่เขาก็จะขับที่ Comfort กัน Eco ก็แน่นอนครับ เน้นในเรื่องการประหยัดน้ำมัน การขับขี่ของเขาเป็นไง แน่นอนคันเร่งมันจะถูกหน่วงลง แอร์มันก็จะ drop ลงนิดนึง เพราะเขาเน้นการประหยัดมากกว่านะครับ อ่ะแล้วมาอีกโหมดนึง โหมดสปอร์ตนะครับ แน่นอนครับ โหมดสปอร์ตก็คันเร่งกดนิดเดียว เครื่องนี่มาเต็มเลย อ่าพวงมาลัยก็หนักขึ้นด้วยเช่นกัน และสุดท้ายกับ Individual นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะปรับตั้งเป็นในรูปแบบการใช้งานของเราเองนะครับ อยากได้เครื่องยนต์ที่มันแบบกระชับขึ้น แต่ว่าพวงมาลัยเราอยากได้นุ่มๆ อันนี้ก็ปรับได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางใกล้จะถึงหัวหินนะครับ กับการเดินทางของเรานี่อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร อัตราการกินน้ำมันของเขาอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด ลิตรต่อ ร้อย กิโลเมตรนะครับ เรียกว่าการกินน้ำมันของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้ทีเดียว อยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้กินมากเกินไป เพราะว่าผมอะขับขี่แบบขับใช้จริงๆ แล้วบางช่วงบางตอนเนี่ยผมอาจจะต้องเร่งแซงนะครับทำเวลาดูว่าตัวเลขที่มันได้ของตัวรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เลยมีการขับขี่ที่ไม่คงที่ดังนั้นนะตัวเลขอาจจะมีการผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าทำตัวเลขดีๆ หรือว่าขับเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าตัวเลขน่าจะดีกว่านี้นะครับ และการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้จะมีอะไรใหม่บ้างนะครับ หลักๆเลยนะครับนี่ครับ Touchpad ที่มันหายไป เพราะว่าเขาเนี่ยเป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ตัวใหม่ ดังนั้นการสั่งงานด้วยเสียงของเขามันเข้ามาแทนที่กับตัวเก่า เรียกว่าใช้งานได้ง่ายขึ้น และก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นน่ะ Touchpad ตัวนี้เขาก็เลยคิดว่ามันไม่จำเป็นละ เขาก็เลยยกออกไปนะครับ ผมเข้ามาขับแล้วก็ทดลองเชื่อมต่อมือถือของผมเนี่ยเป็น Android เชื่อมต่อได้ง่ายมากๆนะครับ เรียกว่าขึ้นมาเนี่ยกด สองสาม ทีตัวรถเชื่อมต่อแล้ว ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเร็วทีเดียวนะครับ อันนี้ Android ถ้าเป็นของฝั่ง Apple นี่ก็เชื่อมต่อได้ง่ายทีเดียวนะครับ การทำงานของเขานะครับ นอกจาก Touchpad หายไป เราก็สามารถกดที่หน้าจอได้เหมือนเดิมนะครับ เรียกว่ากดได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วทีเดียว และนี่ที่สำคัญเลยกับพวงมาลัยที่เปลี่ยนไปนะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็นก้านแบบใหม่ และปุ่มตรงพวงมาลัยเป็นตัวทัชด้วยเช่นกันนะครับ เรียกว่าทำงานได้เร็วเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย ฟังก์ชันการทำงานของเขาด้านซ้ายสามารถปรับที่ตรงหน้าจอด้านซ้ายนะครับ เพื่อความบันเทิงของเขา รับโทรศัพท์ต่างๆ อยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวาก็สามารถปรับที่หน้าจอตรงตำแหน่งตรงกลางนะครับ ปรับเปลี่ยนจอได้ด้วยเช่นกัน เรียกว่าทำงานได้หลากหลายรูปแบบเลย แล้วก็ Cruise Control ปรับที่ตรงตำแหน่งด้านล่างนี้ปรับได้ง่าย ๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ปรับให้มันดียิ่งขึ้นก็คือแอร์นั่นเองนะครับแอร์คันนี้เป็นแบบ สอง โซน และที่สำคัญเขามีแอร์ด้านหลังให้ผู้นั่งด้านท้ายด้วยเช่นกันครับ ขับมาคันนี้ไม่มีฟิล์ม เย็นสบายแน่นอนถือว่าหายห่วงในเรื่องแอร์นะครับ และตัวเบาะของเขาเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ พร้อม memory ทั้งสาม memory ให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ และสุดท้ายนะครับกับ Panoramic Roof เรียกว่าอันนี้นี่ให้มาแล้ว กระจกที่แผ่นยาวเกือบถึงด้านท้าย และสามารถยกขึ้นได้แบบนี้นะครับ และที่สำคัญพอเป็นกระจกแบบนี้ ตัวรถที่เรารู้สึกว่ามันอาจจะรู้สึกอึดอัดพอมันมีกระจกแบบนี้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ และปุ่มตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้ง สี่ โหมด อันนี้ก็ปรับเพิ่มลดเสียงปกติ และตำแหน่งตรงนี้ก็คือจอดแบบอัตโนมัติด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วพอเปิดช่องเก๊ะนี้มานะครับ จะมี Wireless Charger ให้เพิ่มเติมขึ้นมาแล้ว แล้วก็ช่อง ยู เอส บี แบบ Type C มาให้ด้วยเช่นกันครับ ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับอ่ะเปิดออกมาดูอ่าเป็นช่อง ยู เอส บี Type C อีก สอง ช่องด้วยกันนะครับ เรียกว่าให้มาแบบเพียงพอในการใช้งานจริงๆครับ ครับผมและด้านหน้านะครับ ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแต่จริงๆมันเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าเป็นแบบ power dome นี่ ตัวนี้เรียกว่าเปลี่ยนจาก Diamond Grille ก็เป็น Star Grille นะครับอ่าเป็นรูปดาวอย่างนี้เลยนะครับ ไฟหน้าของเขานี่เป็นแบบ แอล อี ดี Performance แต่ตัวนี้ไม่ใช่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นเลนส์แบบสะท้อน แอล อี ดี และทำงานร่วมกับกล้องด้านหน้าตัวรถ ยกไฟสูงไฟต่ำเปิดปิดแบบอัตโนมัติ กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด กันชนตัวนี้เรียกว่าคล้ายๆตัว ซี แอล เอส นะครับ แตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างชัดเจน และด้านข้างของตัวรถนะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ นี่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับ ดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนก็คือตัวล้อนั่นเองครับ ลายเป็นลายเดิมจริงนะครับ แต่ว่าปรับเปลี่ยนคือเรื่องสีอย่างเดียวเลย ก็คือสีเก่าเนี่ยออกสีเทาๆ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแล้วนะครับ อ่ะมาที่ด้านข้างนะครับ ตัวรถคันนี้ไม่ใช่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เป็นเพียงแค่กล้องถอยหลังนะครับ แต่เขามีเซ็นเซอร์ให้รอบคันทำให้รู้สึกว่าเราเหมือนเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ ได้เลยนะครับ นี่ครับ ผมเปิดให้ดูเลยนะครับ หลังคา Panoramic Roof ก็จะเปิดแบบนี้นะครับ เรียกว่ากระจกแผ่นใหญ่เชื่อมจนมาถึงด้านหลังตัวรถ ถ้ามองจากด้านข้างตัวรถเนี่ยจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสปอยเลอร์อีกหนึ่งชิ้นเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วกุญแจนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ keyless นะครับ ก็คือสามารถเปิดได้ทั้ง สี่ บานเลยด้วยนะครับ อ่ะ มาที่ด้านท้ายของตัวรถกันชนถูกปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ แต่อย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือนี่ครับ เตะเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นเตะเปิดก็จริงนะครับ แต่ มันไม่ใช่ไฟฟ้า ส่วนตัวผมผมมองว่าดีนะครับ เพราะว่ารถในรูปแบบ Sedan เนี่ย บางทีเขาอาจจะลืมว่าตัวรถท้ายเนี่ยมันไม่ได้หนักมาก ดังนั้นนะครับ การปิดอย่างเงี้ย มันก็สะดวกสบายนะครับ การเตะเปิดเนี่ยแค่เตะช่วงตำแหน่ง เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ เพราะเขาจะมี car spring ตรงนี้ดีดขึ้นนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ เป็นการเพิ่มเติมขึ้นมาแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าช่วยให้การใช้งานง่ายยิ่งขึ้นครับ และทั้งหมดนี้นะครับกับ เอ สองร้อย นะครับที่ถูกปรับโฉมหรือ Facelift กันมาแล้ว ถามผมว่าเปลี่ยนเยอะไหมจริงๆอ่ะถ้าในความรู้สึกผมอ่ะมันหน้าตาเนี่ยมันไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะมากมายนะครับ แต่พอเข้าไปใช้งานดูรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ใหม่ที่มีการเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นเนี่ย อันนี้ผมถือว่ามันดีมากๆนะครับทำให้เราใช้งานกับตัวรถง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ Panoramic Roof ที่มีความโปร่งทำให้ตัวรถมันดูไม่อึดอัด อันนี้ก็เป็นจุดที่ดีอีกหนึ่งจุด และเครื่องยนต์ของเขาแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรที่คนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเล็กไปหรือเปล่า แต่ถ้าได้ลองขับบอกได้เลยนะครับ เครื่องยนต์ไม่ได้รู้สึกว่ามันอืดหรือมันเล็กอย่างที่เรารู้สึกเลยนะครับ และการใช้งานของเขาก็ต้องบอกว่าคันนี้เน้นเป็นเรื่อง performance นะครับ เพราะเขาถูกเซตหรือปรับตั้งช่วงล่างแนวออกสปอร์ตนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าวิ่งในเมืองมันอาจจะรู้สึกแข็งไปหน่อย แต่ว่าพอวิ่งนอกเมืองเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ขับขี่ได้อย่างสนุกสนานมากๆเลยนะครับ กับค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ สองล้านสามแสนสองหมื่น บาท เรียกว่ามีเพียงรุ่นเดียวให้เลือกกันไปเลยนะครับ ใส่ออปชันมาแบบเต็มๆครับ แอร์หลังมีมาให้แล้วไม่ต้องกลัวร้อนแล้วทางนี้ ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จากเพจ Autospinn ครับ สวัสดีครับ